สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ 09.40 น.วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2567 นะครับผมพิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์มเช้านี้ พาชมบรรยากาศครับ ลมแรงมากเลยครับ นี้ใกล้จะ 10 โมงเช้าแล้วนะครับแต่ว่าอุณหภูมิยังไม่ลงนะครับยังไม่ขึ้นนะครับ อุณหภูมิยัง 24 องศาอยู่ แรง ชมบรรยากาศ เสาร์นะครับ ครับลมแรงมากเลย ให้อาหารปลาอีกรอบครับ น้ำลงนิดนึงครับเดี๋ยวก็ทำแซนด์วิชนะครับ ตอนนี้น้ำยังเต็มบ่ออยู่ พอน้ำลงสักพักนึง พ้นระดับหญ้านะครับพ้นระดับหญ้าปลามันกินหญ้าไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้องทำแซนด์วิชให้ปลา นะครับพาชมครับ เอาขึ้น วันนั้นเอาขึ้น3 ตัวนะครับปลาหมึก ตัวละประมาณ6 กิโล2 ตัว กับอีกตัวนึง7 กิโล ปลาหมึกกับ ปลาเทโพ ปลาเทโพนะครับเนี่ยปลาเทโพไม่ได้ครับ ภาษาอีสานเรียกปลาเปิงตัวที่แก้มดำไม่ได้ ฉลาดครับ ตะเพียนนี้ต้องลงข่ายตะเพียนฉลาดเวลาลากอวนแล้ว วิ่งฝั่ง วิ่งรอบฝั่งครับปลาตะเพียนเอาไม่ได้เลย เดี๋ยวต้องลงข่าย สัก12 เซน ครับดูครับขึ้นครับ ขึ้นโชว์ครับ นี่ครับ ขึ้นโชว์ ครับ โชว์ เทโพ ตัวเล็กก็มีนะครับตัวลูก ตัวเล็กก็มี รุ่นลูกก็มีครับ ตะเพียนนี่รุ่นลูก เลยครับ ถ้ารุ่นตัวใหญ่ก็2ตัว3ตัวกิโล ครับตัวนี้เป็นตัวรุ่นเลย นะครับ เทโพ หัวแก้มดำๆครับเทโพ อยู่ใกล้ๆเลย อาหารอุดมสมบูรณ์ครับ โคกหนองนาเกษตรพอเพียง เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ พี่น้อง FC ที่ ทำงานราชการ ทำงานบริษัทเอกชน ช่วงรอจะเกษียณอายุ ราชการอายุการทำงานก็ก่อนที่จะเกษียณประมาณสัก ถ้าเป็นไปได้สัก10 ปีนะครับเตรียมตัว สมมติว่า อายุเกษียณ60ก็สัก50นี่เตรียมตัวกำลังดี พอเกษียณอายุแล้วนี่ทุกอย่าง พร้อมอุดมสมบูรณ์ต้นไม้โต นะครับของผมนี่ก็เตรียมการประมาณ ปีมาแล้วครับ ใช้2 ปีเกษียณก็ ผมเตรียมการ5 ปีต้นไม้โต ไว้รองรับ ตอนเกษียณครับจะได้ไม่เหงาครับ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับปลาอยู่กับต้นไม้อยู่กับ พืชผักสวนครัวนะครับ นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจเกษตร ก็แนะนำครับ ถ้าเกิดว่ามีโครงการที่ อำเภอหรือที่จังหวัด โครงการโคกหนองนาที่เป็นรัฐบาลสนับสนุนก็สมัครเข้าร่วมเลยครับ ก็มีที่ดินตั้งแต่3 ไร่ขึ้นไปนะครับ3 ไร่5 ไร่10 ไร่ขุดฟรี ของผมนี่ขุดเองครับไม่ได้เข้าโครงการ เพราะช่วงที่เปิดโครงการยังไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านมาครับทะเบียนบ้านยังอยู่ชลบุรีก็เลยไม่ได้ ครับ ชมบรรยากาศให้อาหารปลานู่นครับที่เป็น ตัวใหญ่เลย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านที่ ให้เกียรติติดตามรับชมช่องครูหมานฟาร์ม ขอให้ FC แฟนคลับทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในอาชีพที่ท่าน ดำเนินการอยู่นะครับในธุรกิจที่ท่านดำเนินการอยู่ขอให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผม ขอบคุณและก็สวัสดีครับ